อันนี้ขนมที่ส่ง ที่ส่งมาจากเมืองไทยขนมของแฟนคลับเนาะจ้ะพี่น้องส่งมาถึงแล้วเมื่อวาน <laughs> กล่องนั่นกล่อง <laughs> นี่นี่เอามาได้ส่วนหนึ่งจ้ะพี่น้องเพราะว่าเกือบเกือบห้ากิโล เกือบห้ากิโลตอนส่งไปรษณีย์มากับของแฟนคลับที่ส่งมาให้เนาะจ้ะนั่นล่ะก็สิได้ฮู้ว่าแม่บ้านเอามานำเด้อพี่น้องเอามาด้วยเอามาด้วยจ้า สวัสดีทุกคนสวัสดี <laughs> เอ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวยามเช้า ชามโตๆเลยเห็นบ่ <laughs> ชามใหญ่แฮง เอ่อ สวัสดีวันเสาร์เนาะจ้ะวันเสาร์วันเสาร์ทำไมทำไมวันเสาร์ <laughs> มื้อนี้สิไป กินแล้วก็สิออกไปเอ่อ ช้อปปิ้งประจำสัปดาห์เนาะหลายคนเอ่อหลายๆคนก็ อ่าคือทอดหนุ่มๆรีวิวอาหารมาสั่นว่าโอเค <laughs> ตามนั้นเนาะพี่น้องได้เลิกได้เลิกมื้อนี้ ได้เลิก แต่ขอกินก้อนสนั่นล่ะพี่น้อง แล้วขอปรุงอีกนิดนึง อันนี้ปรุงมาแล้วจ้ะแต่ว่า กะสิปรุงต่อ เอาน้ำส้มกับ น้ำปลานิดหน่อย อากาศวันนี้โอ้แดดออกมาแต่เช้าเลยจ้ะอากาศ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนะจ้ะ อืม อาหารเช้าของเรา แสงเป็นนิดนึงเนาะ แสงแปดไปนิดนึง อืม ขออนุญาต <laughs> เห็นฉับๆไก่ไปหน่อยนึง คือไม่ได้กินอ่างกันแต่เช้าให้หลายคนสิถามมา <laughs> เป็นอาหารของหมู่บ้านเนาะจ้ะ นั่นแหละ ก็ได้อีกคาบหนึ่งสองคาบพุ่นแหละ เช้ามากก็กินกันให้กันเบิ่งเลยเนาะ อืม เบิ่งเสือ เสืออโยธยา เสื้อนี่ <coughs> รู้สึกว่าป้าตุ๋ยมั้งส่งมาให้ ป้าตุ๋ยจุติมาเนาะพี่น้อง ส่งมาให้สี่โต อากาศมื้อนี้เท่าไหร่เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ศูนย์ซื่อๆจ้ะมื้อนี้ศูนย์ซื่อๆบ่มีติดลบบ่มีหยังอากาศดีจ้ะมื้อเนี่ย แล้วออกไปช้อปปิ้งแล้วก็สิถ่าย คันมีคันมีอ่านคันคันว่าสิบ่ลืมน่ะนะส่วนมากก็สิลืมถ่ายข้างนอกข้างนอกให้เบิ่งน่ะจ้ะเดี๋ยวไปช้อปปิ้งอาหารประจำสัปดาห์เดี๋ยวสิ ถ่ายวิวถ่ายหยังให้เบิ่งแล้วกันเนาะจ้ะเพราะว่า เอ่อหน้าหนาวของสวีเดนเป็นจั่งใดอิหยังประมาณนี้จ้ะ จริงๆอะต้องต้องมีหิมะแล้วจ้ะแต่ปีนี้รู้สึกว่า หิมะบ่มีเลยเนี่ย มันเป็นเส้นใหญ่เด้อจ้ะแล้วทีนี้มันขาด เส้นที่ลวกไว้เมื่อวานแล้วทีนี้ใส่บ่หมดนะจ๊ะ มันขาด หลายๆคำถามก็ยังบ่ทันได้มีคำตอบเนาะพี่น้องอะไรบางคนนั่น เป็นคำถามเก่าๆนะจ๊ะก็เลือกเลือกแต่สิตอบเอาจังซี่นะจ๊ะ ก็ ติดติดค้างไว้ก่อนเด้อ บ่แม่นหยังดอกจ้ะบางเทื่อ บางเทื่อคนเฮ็ดคลิปวิดีโอนะจ๊ะมันแล้วแต่อารมณ์คือกันหมายถึงว่า มื้อนี้ยายอยากสิตอบคำถามอ่านแฟนคลับ มื้อนี้เด้อบ่อยากเฮ็ดคลิปมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอีหยัง มื้อนี้สิออกไปข้างนอกบางเทื่อออกไปแล้วขี้คร้านถ่ายคลิปคือมันเป็นอารมณ์อารมณ์ แต่ละมื้อแต่ละอารมณ์ของของคนเฮ็ดคลิปนะจ๊ะพี่น้อง มันบ่แม่นหยังเด้ อืม บางเที่ยถ่ายคลิปไปแล้ว บางเที่ยก่อนสิลงคลิปวิดีโอจังซี่ก็ <laughs> พากลับไปเบิ่งคลิปเก่าน่ะพี่น้องก่อนสิลงจังซี่น่ะจ้ะ บ่ลงดอกขี้คร้านว่าซั่นแต่บ่ลงดอกจังซั่นจังซี่ก็คือแล้วแต่อารมณ์ตรงนั้นเลย <laughs> เอาเอาอารมณ์ข่อยบ่ถูกเลย <laughs> มันบ่แม่นว่าแต่คนเฮ็ดคลิปเด้พี่น้อง บางคนเนี่ยมีวันหยุดหรือว่าเฮ็ดงานหนักๆมาจังซี่ก็ บางเทื่อกูอยากนอนซื่อๆบางเทื่อกูก็บ่อยากไปพ้อหมู่บางเทื่อก็ เพื่อนชวนไปไหนก็ไม่อยากไปบางทีก็ เพื่อนชวนกินข้าวก็บ่กูบ่ไปกูบ่หิวกูอิหยังจังซี่ก็คือแล้วแต่มันบ่แม่นว่าแต่คนเฮ็ดคลิปเด้พี่น้อง คนเบิ่งคลิปก็คือกันเด้ <laughs>
สวัสดีครับทุกคน
อืมมาทางนี้เดี๋ยวไม่เห็นเลย ทำอะไร
เล่นกับรถ
เล่นกับรถ ไปไหนวันนี้
จะไปช้อปปิ้ง
อืม
ช้อปปิ้ง
ใครได้เสื้อสวย อืม อโยธยา อันนี้ป้าตุ้ยซื้อให้ยายตุ้ยซื้อให้
อืม
อืม <laughs> ต้องให้เพิ่ม เรียกย้ายล่ะจ้ะเพราะว่ายายตุ้ยก็อายุหลายแล้วเนาะเพิ่นซื้อเสื้อตัวนี้ให้อะนะ อืม
อืม
<laughs>
Jag kommer när du ska köpa video. Det är
ย่างวนแม่แต่ละอันตั้งแต่มาตั้งแต่เมืองไทยเนาะย่างวนแม่วนแม่บ่แม่นหยังเด้จ้ะ ขอเล่นเกมเด้ อืม อ่ะที่บอกว่ามีเห็ดหอมมั้ง เห็ดหอม ข่อยลืมหั่นข่อยใส่ทั้งดอกเลยอ่ะ บัดนี้ก็สิคำใหญ่ติบัดเนี้ย แมทมานี่หน่อยแมทเอ้ย แมทมาเอากระดาษให้แม่หน่อย ดูดิขอบคุณครับ มันเฮีย ครับ
สวัสดีครับ คิดถึงอ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
พูดอะไรฝรั่ง
I cannot say.
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว อืม
พูดไม่เคยถูกเลยแล้วเมื่อวานได้กินยังไงเนี่ย
อะไรชอบมากๆ
มักหลายอะก๋วยเตี๋ยว มักหลายแต่เว้าบ่ค่อยได้ปากอันเขาได้เขาเอิ้นว่า ข่อยคือกันบ่แม่นแต่เล่าดอกจ้ะเรียนภาษา เรียนภาษา พอได้พอเราได้ภาษาที่สองแล้วหมายถึงว่าเป็นเป็นภาษา นอกเหนือจากภาษาไทยจังซี่นะจ๊ะ ภาษาที่พอเราได้ภาษาที่สองแล้วเราสิไปภาษาที่สามนี่สมองมันบ่ไปเด้แม่บ้านเนี่ยเว้าเว้าพื้นตัวเองเด้อจ้ะเว้าเว้าเรื่องตัวเองเด้อจ้ะคือสมองเราบ่ไปจ้ะแล้วทีนี้ก็ จังข่อยข่อยอยู่นอร์เวย์มามาสิบปีเนี่ยสิบกว่าปีนี่จ้ะเอ่อ เฮาเฮาติดภาษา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 นอร์เวย์มากกว่าแล้วพอเฮาสิมาเปลี่ยนเป็นภาษา Swedish เป็นสวีเดนจังซี่นะจ๊ะ มันบ่ได้เด้อจ้ะมันมันยากแฮงสำหรับข่อยน่ะมันยากแฮงคือภาษาที่สามนี่ข่อยข่อยยากแฮงอีหลีเลยจ้ะ นั่นแหละ เพราะว่าอันภาษานอร์เวย์เฮาไปไปไปเข้าเข้าคอร์สเรียนจั่งซี้เนาะจ้ะภาษานอร์เวย์บัดนี้มันเฮาก็ได้ เพราะว่าข้อยบ่ได้เป็นภาษาอังกฤษข้อยก็ได้เป็นภาษาภาษานอร์เวย์เลยจั่งซี้น่ะจ้ะพอภาษาที่สามปึ๊บโอ้ยอีแม่นี่บ่ได้เลยจ้ะบ่ได้เลยจ้ะ บ่แม่นทุกคนเด้อจ้ะเฉพาะแม่บ้าน เฉพาะเราเอง <laughs> อันนั้นพี่น้องสุผู้สุคนจ๋าก็ตามที่ได้บอกไปเนาะจ้ะว่าอันอ่ามันบ่คลิปวิดีโอที่อยู่สวีเดนของแม่บ้านเนี่ยมันบ่ค่อยมีสาระอิหยังเยอะแยะเนาะจ้ะก็เป็นเป็นคลิปวิดีโอแบบครอบครัวจั่งซี้น่ะจ้ะเว้าเว้าสาระแหน่อันบ่สาระแหน่นั่นแหละตาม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 ที่ได้แจ้งแฟนคลับไปสุผู้สุคนเนาะจ้ะแล้วก็เอาแค่แบบ อยากให้ติดตามแค่ความบันเทิงเท่านั้นน่ะจ้ะหมายถึงว่าอันอันอันแง่มุมของครอบครัวแค่นั้นน่ะจ้ะเพราะว่าเราบ่มีอิหยังอยู่นี่ค่อนข้างสิ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมบ่ค่อยอันบ่สามารถไปเปิดกว้างอิหยังได้เยอะๆเวลาเราไปเฮ็ดคลิปวิดีโอข้างนอกจั่งซี้ก็อ่าเราสิไปอ่าถ่ายถ่ายถ่ายเลยโดยโดยที่เป็นอเนกะบ่ได้เด้อจ้ะเช่นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอิหยังจั่งซี้เวลาเราไปซื้อของจั่งซี้น่ะจ้ะเพราะว่าบางร้านน่ะเขามีข้อข้อจำกัดอยู่แล้วว่าเออเขาบ่ให้บ่ให้เราเข้าไปถ่ายคันไปถามเขาอีหลีจั่งแม่บ้านน่ะช้อปปิ้งประจำสัปดาห์น่ะจ้ะแม่บ้านน่ะถาม ถามร้านซุปเปอร์เลยนะว่าอ่าให้ข้อยถ่ายได้บ่เพราะว่าบางเทื่อการการล่วงละเมิดสิทธิเขาอะอ่าด้วยราคาด้วยอิหยังอาจสิแตกต่างจากจากซุปเปอร์อื่นจั่งซี้เราก็บ่สมควรนะพี่น้อง แต่ว่าข้อยเคยไปถามกับอ่าหัวหน้างานที่ที่ดูแลใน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 นั้นน่ะช่วงที่ไปถ่ายวิดีโออะเพิ่นบอกได้แค่ว่าการถ่ายวิดีโอทำได้แต่ว่านะพี่น้องแต่ว่ามีข้อจำกัดว่าคุณต้องถ่ายเฉพาะที่คุณสิเอาถ่ายเฉพาะที่คุณสิเอาอีหลีบ่แม่นว่าไปจ่อกล้องถ่ายเอาบุคคลที่ย่างผ่านหรือว่าอันอ่าสินค้าอย่างอื่นโดยที่เจ้าบ่ได้หยิบจับตัวนั้นก็เขาเขามีข้อห้ามของเขาเนาะจ้ะหลายคนที่ถามมาว่าเออถ่ายไปร้านซุปเปอร์ถ่ายให้แน่ซื้อของประจำสัปดาห์ถ่ายให้แน่ก็อันนี้เอ่อเฮาเฮาเคารพสิทธิเอ่อสิทธิเขาเนาะจ้ะสิทธิของร้านซุปเปอร์ซึ่งเฮาได้ถามไถ่เขาแล้วจั่งซี้นะโอเคจ้าสวัสดีเด้อสุผู้สุคนพ้อกันใหม่จ้าบ๊ายบายเอามาปิดคลิปให้แม่เลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เออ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 